จะบอกว่าเพื่อนๆแต่ละคนที่ฝันที่ฝันเป็นของตัวเองนะ ก็มาทำภาพแบบดร.แต๋วนะคะ เพราะว่าการทำภาพอะแล้วก็เขียนข้อความลงไปเนี่ยมันเป็นความรู้ไงคะ ความรู้ที่เราจะนำมาใช้ในการแปลความฝันของเราเองนะคะ เพราะว่าความฝันต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นปรัชญาเขาเป็นประวัติศาสตร์เขาเป็นวิทยาศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นไอแซคนิวตันหรืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับความฝันงวดนี้นะคะ คือสำหรับคนที่มีความรู้ก็จะรู้ว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอแซคนิวตันอ่ะจะเป็นเรื่องของทฤษฎีแรงโน้มถ่วงไง ถ้าคนไม่มีความรู้ก็จะบอกว่าดร.แต๋วอุ้ยทำไมจะต้องไปพูดถึงโน่นอ้าวก็ฉันต้องใช้อ่ะมันต้องใช้อ่ะอ้าวแล้วมันใช้ได้ไหมล่ะก็ระดับครึ่งล้านเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันออกถ้ามันออกมาไอ้ตรงเนี้ยเจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ยดร.แต๋วก็ได้ประมาณสามล้านนะอ่านะนะนะแต่ทีนี้พอพอเป็นเลขสิบเก้าก็ได้อืมระดับครึ่งล้านใครก็อืมเนี่ยเนี่ยต้องทำแบบนี้นะคะต้องทำแบบนี้นะคะทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เราอะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะถึงแม้หวยไม่ออกนะเราได้ความรู้ติดตัวเลยนะขอบอกเนี่ยต้องทำแบบนี้เพราะว่าอันเนี้ยดร.แต๋วเรียนหนังสือมาไงอันเนี้ยเรียนมานะเรียนมาแล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองในการทำวาดภาพตามที่เขาเล่าไงอันนี้เขาเรียกว่าใช้จินตนาการนะคะจินตนาการอย่างอย่างเคยของความฝันของเขยอีสานใต้เนี่ยที่มีคนนอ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 นเนี่ยเขาให้หมายถึงนี่ทะเบียนเอ่อคือเขยอีสานใต้ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองตายไงพอไม่รู้พ่อของตัวเองตายเพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งใบใบตายไงใบมรณะบัตรอ่ะอ่าการที่จะไปแจ้งตายก็ต้องไปที่อำเภอนะแล้วทีนี้มีคนเรียงห้าห้าคนเนี่ยห้าคนเนี่ยเขาเป็นปริศนามาเป็นปรัชญาเป็นปริศนาให้เธอมามองว่าเออห้าคนนั้นจะคืออะไรหวยก็ออกห้าก็ได้นะหมายถึงว่าไม่ผิดนะไม่ผิดนะเลขห้าแต่ทีนี้หวยก็จะเป็นเรื่องของไปไปที่อำเภออ่าทะเบียนราษฎร์นะคะไปที่อำเภอเดี๋ยวจะต้องใช้หลักฐานใช้หลักฐานสี่ทับหนึ่งเนี่ยไปซื้อหวยลาวนะคะซื้อหวยลาวเห็นไหมคะจะทุกภาพของตั้งแต่จะมีเลขเจ็ดหนึ่งเก้าทั้งหมดเลยนะคะถ้าใครตัดไปเล่นนะคะเขาเพราะว่ามันคือโควิดสิบเก้าไงมันตายตัวไงแต่ทีนี้ไอ้พงดเก้าหนึ่ง <laughs> มันก็ตายตัวที่ไหนได้มันมาอยู่ด้วยกันนี่เองโธมาใช้ร่วมกันนี่เองเก้าหนึ่งเก้างอมโทงอมบัตรงอมโททิ้งไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบสุดท้ายของดร.แต๋วอ๋ออ่าแล้วก็คาดไม่ถึงจริงๆคาดไม่ถึงใช่ไหมคะว่าหวยจะออกสิบเก้าคาดไม่ถึงใช่ไหมคะอ่าคาดไม่ถึงกันใช่ไหมคะอ่าดร.แต๋วคาดไม่ถึงก็เลยได้สักเกือบล้านเลยค่ะเกือบล้านค่ะดวงไม่ถึงคาดนะคะคาดไม่ถึง